โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเอ่อไม่ใช่สิ เป็นไง ก็คือสอนโหลดที่แบบผมเล่นอ่าเกมคอมนะ อย่างแรกนะครับเข้าไปที่ Play Store นะ เข้าไปที่ Play Store แล้วก็พิมพ์ว่าอ่า พิมพ์ตามเนี้ย นะครับ คือว่ามีคนขอมาว่าสอนโหลดอะไรนะครับ อ่าพอคุณโหลดเสร็จใช่ไหมคุณก็กดเปิดเข้าไปนะครับผมก็ พอคุณกดเปิดเข้าไปมันก็จะมีเอ่อแป๊บนึงนะมันยังไม่เข้าแป๊บนึงเอ่อเอ่อเอ่อขอละ คือตอนแรกมันจะขึ้นให้ใส่บัญชีไม่ก็ใส่บัญชี Facebook อะไรใช่ไหม แนะนำว่าให้ใส่บัญชี Google นะเพราะว่า Google น่าจะง่ายกว่า ส่วนวิธีการเก็บเงินใช่ไหม เอ่อก็ไม่ได้สอนละเอียดหรอก ส่วนวิธีการเก็บเงินก็คือ ยังไงดี วิธีการเก็บเงินก็คือมันจะมีให้ขึ้นเก็บตรงนี้นะครับผม แล้วขึ้นเก็บตรงคุณคุณคนกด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 โฆษณาเออ อืมขึ้นอยู่ตรงโฆษณา อันนี้จะเป็นโซนแบบละเอียดเลย อันนี้ก็คือมันจะเป็นขึ้นแบบแรกๆใช่ไหมครับก็อันนี้มันจะขึ้นอีกสามวันนะ แล้วก็นี่ก็คือทำภารกิจ มีภารกิจอะไรบ้างไม่รู้ แล้วก็คุณก็สามารถทำภารกิจอ่าผลไม้ได้นะเนี่ยไออันเนี้ย นะครับ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิป คลิปแรกก่อนแล้วผมจะทำคลิปสอนเล่นอีกทีนะครับผม วันนี้ทำคลิปสอนโหลดก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายก็ หมายว่าคนที่มาขอสอนโหลดก็อาจจะดูนะ เอ่อ ไม่รู้ว่าเข้าใจไหมก็ เดี๋ยวไปเช็คเสียอีกทีหนึ่ง แป๊บนึงนะ